เราสวัสดีกันด้วยวันนี้กับรายการ GTBC นะฮะ วันนี้จะเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ จะเล่นใน map Skyisland นะฮะเวอร์ชัน2นะครับผม ก็ไปหาโหลดกันในเน็ตนะฮะ เดี๋ยวเขาปรับสักนิดนึง โอเคครับไม่กระตุกแล้วนะ กระตุกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ขออภัย เขาก็ให้นี่มานะฮะ ให้กล่องแล้วก็ให้เตียงฟรีมาด้วยอันหนึ่ง ตัดไม้ก่อนตอนนี้ พูดพร่ำทำเพลง ตัดไม้โอ๊กเลย โอเค นี่มันไม่ใช่โอ๊กดิ เป็นไม้ในฤดูหนาว จะเห็นว่าแขนผมเป็นแบบ สีอย่างนั้นนะฮะ คือผมได้ลง skin ดีเคทไว้นะฮะ เดี๋ยวจะเล่นแบบวันหนึ่งจบ part หนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืม อะไรก็ว่าไปนะ ไปตกไม้ข้างๆก่อน เกิดมาก็มีวัวมีไก่ให้เลย ดีจัง ไปร่นลูกใจเย็น อ้าวยังมีอีก เดี๋ยวเราจะมีภารกิจนะฮะ คือ เราจะไป นรกอะ นรกใน PC นะฮะ เคยเห็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูกัน ฝั่งนู้นนี่เป็นแบบนี่นะ เราต้องไปครบ4ฝั่ง ภารกิจ ไปครบ4ฝั่ง แล้วเราก็จะได้ของ เยอะแยะเลย ฟรีเบส โอเค เดี๋ยวทำกล่องครับก่อน ใช้ไม้นี่กัน เอาเจ้าหมูเจ้ากาเจ้าเป็ด หมูไม่มีนะ เป็ดก็ไม่มี โอเค อย่างแรกเราต้องทำอันนี้ เอาไม้เก็บกัน ขอเก็บเตียงนะฮะ โอเค ทำตรง นี้แล้วกัน หักมุมนี้เลย นะวิธีการทำนะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เดี๋ยวจะสอนนี่ ขุดอย่างเงี้ย3บล็อกยาวอย่างนี้ แล้วก็หัก มาทางขวา โอเค หักมาทางขวาสักนี่ก็ได้ เก็บดินกัน แล้วคุณก็วางบล็อกไอ้นะ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ลาวา ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทุบบล็อกไอ้ เอาเฮ้ยอะไรวะ เอาไป ไหลไปนี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอเคแล้วก็เก็บ แล้วก็ทำที่ขุด ปึ๊บอย่างนี้ ผมจะขุดหิน เผื่อไว้2อันเลย เก็บไว้อัน โอเคเดี๋ยวยังไงนี่แค่นี้ก็แล้วกันปวดท้องนะแค่นี้ก่อนครับ แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กด Like กันแล้วกันเนาะแค่นี้แหละบ๊ายบาย หวัดดีครับ